เฮ้ย ทำอะไรน่ะฮะ ทำอะไร หรืออะไรอีก หรืออะไร หรืออะไรเหรอ เอ้ยไอ้แผนเอ้ย เออ เดี๋ยวก็ตีลังกาหัวล้างข้างแตกอีก นั่น ลืมไหม เก็บเลยนะ ฮะ เก็บเลยนะ นี่ ว่าไง หืม แอะอะไรหรอ เดี๋ยวหนีบมือ เอามา ฮะ เอ้ย เออ หรืออะไรกะ เออหรืออะไร หรืออะไร ฮะ ฮะ จะหรืออะไร นั่นนั่นนั่นมันจะล่วงนะ เออเดี๋ยวก็งากงากอีกไม่ต้องมา <laughs> ทำไม ทำไมเหรอ <laughs> อย่าเล่นกล้องพ่อไม่เอา <laughs> ไป เออ ดูดิเลอะหมดเลย <laughs> เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง ฮะ เหนื่อยยัง เข้าบ้านยังอ่ะ ฮะ จะเข้าบ้านยัง เออ ฮะไป ไป เข้าบ้านไป เฮ้ย เข้าบ้านได้ละมั้ง หืม ไปไหน เฮ้ย ไปไหนเหรอ เอ๊ะ ไหนไหนจ้าเอ๋ให้ดูหน่อยดิจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ให้ดูหน่อยเร็วเฮ้ย จ้าเอ๋ให้ดูหน่อยเร็วจ้าเอ๋จ้าเอ๋ เร็ว มือยังดำเลยนะ มานี่เร็ว ไหนไหนจ้าเอ๋ดิจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ดิ เร็ว อะไรอีก อาย อาย ฮะ เออ เออจ้าเอ๋เออจ้าเอ๋ <laughs> จ้าเอ๋ ไอ้โรคจิต มืออย่างดำเลยนะ bye bye ดิ bye bye ไหน bye bye ดิ bye bye เออ bye bye ทั่วทั่วไหนทั่วให้พ่อดูดิทั่ว ทั่วเร็ว เร็ว เฮ้ย ไอหมาน้อย เออ เออดำไหมเล่า บอกแล้วอย่าไปเล่น ไม่ฟังเออ เออ ไหนจ้าเอ๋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 เออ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 อ่ะ bye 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 เร็ว bye bye ให้แม่ดูหน่อยเร็วเร็ว เออสองมือดิสองมืออย่ามือเดียวเร็ว ไปไหนกัน เฮ้ย อะไร เออ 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 นั่นนั่นนั่นเออมันจะทับมือนะ บอกแล้วไงไม่ฟังโอ้โหดีนะเนี่ยไม่ทับมืออ่ะ ฮะ เออ เห็นได้จกมั้ยนะไอ้จก ทับเปล่าโดนมือเปล่าตะเกีย เออทั้งตัวมีแต่แผลทั้งนั้นเลย ฮะ นั่นนั่นนั่นอย่า ไหนพ่อดูดิ ทับเปล่าโดนมือเปล่าตะเกีย โดนไหม ไม้นี่มันหนักเท่าไหร่มึงรู้ป่ะเนี่ยไอ้แผนเอ้ย ฮะ โอเค ไหนพ่อดูดิพ่อดูดิ ทำไมมันขาลอดวางขาอีกแก เฮ้ย เฮ้ย รอดไปไหนวะ ฮะเอ้ยอย่ากินไม่เอา ยัง เหนื่อยยังอ่ะ ยังไง เอ้ย เออ เฮ้ยเข้าบ้านแล้ว ไอ้จะใจเอ๋เหรอใจเอ๋เหรอเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิใหม่ดิ เฮ้ย ไม่ต้องแอบออกมา เร็วๆเร็วอยู่ไหนวะ เร็ว ใจเอ๋ดิ เฮ้ยใจเอ๋ดิ มาหน่อย ลงมาอีกอะ เออ เออตูมเออ เอออะไร เออ เออ เอออะไรอ่ะ ฮะ เออ ยังไงไปไหน ไปไหนกัน ฮะ เฮ้ย เก็บอะไรกินเปล่า อย่ากินนะ ไม่เอา มือออกมาจัง มานี่ ไม่เหนื่อยเหรอ ฮะ ขานรอบบ้านแล้วเนี่ย จ๋าเดี๋ยวล่วงยัง เฮ้ยล่วงนะ ล่วงนะหัวแตกเลยนะ มานี่เลยมานี่เลย เออเอา พยายามหน่อยเร็ว เออรู้เรื่องรู้ราวซะมั่งเออ ดูข้างหน้าสิพ่อ เออ
มันก็ดูข้างหน้าวะมันดูไม่เห็นเห
เออเออเออ เออเลี้ยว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 
เอ๊ หมุนรอบตัวเอง
เออ เดี๋ยวก็เมาตายคอยดู เออมันเข้าท่าซะมั่ง ฮะ เออ
มาม่าโทรมาแล้ว
ฮะเร็วเร็ว
มาม่าเออ
เออ ออกกำลังเข้าไวๆ เออ
เออ ก็เหมือนเดิมละทำมีน้ำ
เออ ใหญ่ไม่เหมือนเดิมหรอกบุ
เข็นรถแล้วรถติด
เออเมเอารถออกให้มัน เออ
แต่เข็นเล่นเองเออ
เร็วเร็ว
ถ้าเข็นไปแล้วมันไปติดเลย ถ้าเธอห้ามหรอ
เออ เออเออวันนี้ออกกำลังได้เยอะว่ะเฮ้ย เออเขาท่า
ล่าสุดเมื่อวานเราเดิน3 ก้าวแล้ว
เฮ้ยเขาท่าว่ะวันเนี้ย
โอ๊ะ
ปัง เออแงแงแง
เมื่อกี้ไปค้างข้างนอกขาถลอกนิดนึง
เออ มาเนี่ย เร็ว
ถ้าหายแล้วถ้าก็เป็นอีกแล้วก็มา
น่าเครียดมากเรื่องนี้ เฮ้ย มานี่เร็ว มาน้อย
ฮะ
<laughs> ดูมันดูมันดูมัน มันง่วงแล้วมันง่วงแล้ว
เข้ามาเข้ามา ฮะ อืม ตอนเย็นมาเข็นถ้าไปดูคนเขาเล่นแล้วให้เธอกินไปด้วยเธอก็
เฮ้ย ขยันหน่อยขยันหน่อยเร็วๆ
ก็ทำปิดเทอมมา
กินก็เก่งขยันหน่อยเร็ว
เขา
จ้าจ้าจ้า
ไปเล่นไปดู
มานี่เร็วมานี่
เขาวิ่งเล่นแต่เธอก็อยากลงไป
เออ
มีอยู่คนเดียวนั่งรถเข็น
เออ เออ อะไรล่ะน่ะ อ๋อแขนน่ะแขนน่ะอาการหนักเลยบอกแม่ไปด้วย
บอกแล้วแม่บอกเป็นมะเร็งแล้วว่าหมอ
<laughs> เออ
มาม่าบอกเป็นมะเร็งผิวหนัง
โอกาส เฮ้ย มาน้อยเอ้ย
หืม